ราชการพระครูสังฆรักษ์สุริยาสิริวุฒโธ รองผู้อำนวยการสถาบันพลังจิตตานุภาพวัดธรรมมงคล และพระอาจารย์บรรลือปวโร ในนามของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ขอกราบขอบพระคุณท่านพระครูสังฆรักษ์สุริยาสิริวุฒโธ เป็นอย่างสูงที่ท่านได้กรุณามาเป็นประธานในพิธีปัจฉิมนิเทศนักศึกษารุ่นแรก หลักสูตรวิทันตสาสมาธิ 1ในวันนี้ ตามที่สถาบันพลังจิตตานุภาพได้พิจารณาอนุมัติให้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ
ในการพระอาจารย์ สวัสดีคณาจารย์และทีมเจนะครับ รวมทั้ง พวกนักศึกษาพวกเราทุกท่าน ความรู้สึกที่ได้เรียนนะครับ มีความรู้สึกสองระยะระยะ ก่อนที่จะเรียน ตอนทำงาน เวลาผมทำงานผมก็ใช้หลัก3 ป ปปานะครับ เปิดเผยโปร่งใสและเป็นธรรม แต่พอมาศึกษาธรรม ก็3 ปอีก แต่เพิ่งได้ปเดียว ปริยัติ ยังขาด ปฏิบัติแล้วก็ผลปฏิเวท เผอิญมหาวิทยาลัยมีโครงการนี้ นะจึงเป็นไปตามที่ผมปรารถนา เลยต้องมาเรียนก็ยังขาดปอที่2และปอที่3พอมาทำพอระหว่างเรียนในช่วงระหว่างเรียน พอเรียนไปเรียนมาความรู้ที่ได้นะครับเป็นความรู้ใหม่ที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน ถึงแม้จะเคยได้ยินมาแต่ก็ไม่มีหลักการและละเอียดลึกซึ้งเท่ากับที่เรียนครั้งนี้นะครับ ในระหว่างเรียนอีกวันหนึ่งพี่เลี้ยงสงสัยจะเป็นคุณพรทิพย์อุตพงศ์ได้ทักผมว่า คิดถึงหลวงพ่อใช่ไหม ผมได้แต่ยิ้ม ว่าคงจะใช่ เพราะหลวงพ่อมีจิตเมตตา ดูน้ำเสียงฟังจากเทศนะครับไม่เคยเห็นตัวหลวงพ่อ ท่านมีเมตตาจริงๆเหมือนจากเราคำ กล่าวคำปฏิญาณข้อที่1พวกเราจะมีเมตตาต่อกัน ทำให้ผม คิดว่ามาถูกต้องแล้วนะครับ ท่านมีความเอ็นดูมีความเป็นกันเองและอารมณ์ขันสร้างความคุ้นเคยกับพวกเรา เช่นนักศึกษาถามปัญหา หลวงพ่อ ถ้า ขับรถทับแมวตายนะบาปไหม หลวงพ่อก็ขำ ไม่บาปหรอกแมวมันตายแล้ว แต่ถ้ามาเป็นอยู่ต้องดูเจตนา เรื่องต่อมาละที่ผม รู้สึกว่าขำตามก็คือท่านฉันเก่ง ฉันเก่งคือวันหนึ่งท่านไปวัดกับหลวงพ่อ พระอาจารย์คงมา ท่านฉันเก่งคือฉัน200 คำคือฉันข้าวเหนียว จึงเป็นเหตุให้หลวงพ่อไม่สามารถ ทำกิจที่ทุกครั้งที่ทำไป ก็คือบวชเป็นนวด ให้กับพระอาจารย์หลวงปู่มั่น เพราะว่าข้าวเหนียวเป็นเหตุ สิ่งหนึ่งที่หลวงพ่อคือหลวงพ่อเคารพ ท่านอาจารย์ทั้งสองมาก ในระหว่างที่เดินทางไปหาหลวงปู่มั่น ร่วมกับหลวงพ่อคงพระอาจารย์คงมา ท่านก็ระหว่างทางท่านพระหลวงพ่อวิริยังก็ดื่มน้ำหมด แล้วก็ฉันน้ำจนกระทั่งเอาน้ำไปให้ พระอาจารย์คงมาน้ำนั้นคือ น้ำขี้ควาย ฟังจากเทปนะครับ พอพระอาจารย์ดื่มน้ำฉันขี้ควาย ทำให้ตัวหลวงพ่อเองต้องดื่มตามเพราะว่าอาจารย์ทำลูกศิษย์ก็ทำได้ ทำนองเดียวกัน ถ้าดูความเคารพของหลวงปู่มั่น หลวงปู่มั่นก็ถามพระ
ก็ขอแสดงความนับถือท่านพระอาจารย์บรรลือ เจริญพรท่านอาจารย์ชันชัยมโนมัยพิบูลรองผู้อำนวยการสถาบัน ท่านดร.จริยา อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุวรรณภูมิ คณะพี่เลี้ยง แล้วก็สวัสดีนักศึกษาวิทันตสาสมาธิ 1ทุกๆท่าน หนึ่งก็รุ่นหนึ่งด้วยนะรุ่นหนึ่งของที่นี่ นะรุ่นหนึ่งโดยส่วนมากมันจะขลังนะถ้าเป็นพระในรุ่นหนึ่งจะขลัง <laughs> เพราะฉะนั้นก็ถ้าเป็นโยมก็ต้องขลังเหมือนกันนะ ไม่ขลังได้ไงอ่ะโยมอาจารย์นี่มาทุกวันเลย ก็ไม่รู้นะเห็นเขาว่าอย่างนั้น <laughs> พอมาที่นี่เนี่ยครั้งที่สาม มาครั้งที่สาม มาอบรมเด็กครั้งหนึ่งแล้วก็มาบรรยายมาแนะนำการบรรยายครั้งหนึ่ง นะก็เจอกันอยู่ตลอด แล้วก็เห็นนักศึกษาอยู่ จำนวน ประมาณเนี้ยนะตลอด นะก็ ต้องขอแสดงความชมเชยนะพี่เลี้ยง นำโดยท่านอธิการบดีเนี่ย ท่านดร.จริยาเนี่ย นะมีความเข้มแข็ง นะเข้มงวด กวดขัน <laughs> นะหายไม่ได้หายเป็นโทเนี่ย นะ เพราะนั้นนักศึกษาก็เข้มแข็งเหมือนกัน มันก็บังคับในเฉพาะช่วงแรกนั่นแหละพอบังคับเรื่อยๆเข้าเรื่อยเข้า สุดท้ายนักศึกษาเนี่ยพอได้สักระยะหนึ่งนะนักศึกษารู้ว่าตัวเองเนี่ยได้อะไร เมื่อรู้ว่าตัวเองได้อะไรก็ไม่ต้อง ตามไปแล้ว มาเอง นะวันไหนไม่มีก็ยังอยากจะมาอยู่ยังคิดถึงอยู่เป็นอย่างนั้นไหม โยมอย่าเพิ่งจดนะมันไม่ใช่ข้อสอบ ฟังก่อน ก้มหน้าทำไมเนี่ยนะ นั่นแหละก็มาทุกวัน ทำไมถึงมาทุกวันเพราะว่าเรารู้ว่าเราได้อะไรเรารู้ว่าเราได้สิ่งที่มันมีค่า เพราะฉะนั้นเมื่อรู้ได้ว่าสิ่งที่มันมีค่ามาจนถึงจุดนี้แล้วเนี่ย ก็ต้องขอแสดงความยินดี กับนักศึกษาวิทันตสาสมาธิ 1 รุ่น 1 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุวรรณภูมิ นะที่ได้เดินทาง มาจนถึงจุดนี้ แล้วก็ อาจจะหลงทางบ้างแต่ก่อนหน้านี้ แต่ ก็เดินมาถูกทางจนได้ นะ เพราะว่า ทางนั้นเนี่ยมันก็ย่อมต้องมีแผนที่ การเดินทาง เราก็ต้องเลือกทางแต่ก่อนไม่มีคนชี้ทางให้ ไม่มีครูบาอาจารย์เหมือนอย่างท่านรองพูดเนี่ย ไม่รู้ว่าจะเดินไปทางไหนเพราะมันไม่เห็นทาง เพราะทีนี้พอรู้ทางแล้วมาเรียนปุ๊บ หลวงพ่อชี้ให้มีแผนที่ให้ ถึงแม้ว่าจะไปยังไม่ถึงแต่มันรู้ทางแล้ว เมื่อมันรู้ทางแล้วมันก็เดินถูกทาง เดินด้วยความมั่นใจ เดินด้วยความศรัทธา นะโดยที่ ไม่ได้ถูกหลอกอีกต่อไป เพราะฉะนั้นทางนี้เนี่ยคือทางเอกทางสายเอกทางที่ พระอาจารย์หลวงปู่มั่นพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยัง นะท่าน ได้ confirm นะหรืออาจจะบอกว่าฟันธงว่าทางนี้เนี่ยคือทางที่ถูกแล้ว ให้เดินตามทางนี้ก็แล้วกันพวกเราก็ เชื่อไม่เชื่อไว้ก่อนตอนแรกนะบางทีมันก็อาจจะหาอยู่บ้างเพราะมัน โดยปุถุชนเนี่ย อย่างเงี้ยเพื่อว่าวันหนึ่งแล้วเนี่ย นะเราปฏิบัติเองอย่างเงี้ยเวลาเราทำการบ้าน นะที่นี่มีการบ้านให้ใช่ไหมอาจารย์ นั่น อธิษฐานอย่างเงี้ยทุกวัน มันจะเป็นบารมีชนิดหนึ่งที่เรียกว่าอธิษฐานบารมี มันสะสม ต่อไปการทำสมาธินั้นเนี่ย เอาแบบไหน แต่ว่าสถาบัน <coughs> นะพลังจิตตานุภาพหลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ได้บอกเอาไว้ว่าการทำสมาธิแบบบริกรรม นั้นเนี่ยท่านก็ไล่ไปเรื่อยๆว่าจะทำให้จิตนั้นสงบ ปราศจากอารมณ์และทำให้จิตเป็นกลาง ซึ่งการบริกรรมนั้นเนี่ย หลวงพ่อได้พูดถึงเอาไว้อย่างละเอียดเลยทีเดียวนะในหัวข้อของคำบริกรรม นะใน เล่มที่2ใช่ไหม มีอยู่ตั้ง8หัวข้อที่ท่านได้พูดเอาไว้ การบริกรรมนั้นเนี่ย จึงอยากจะทราบว่าการบริกรรมคืออะไร ไอ้ที่เรา บริกรรมบริกรรมที่พูดว่าบริกรรมบริกรรมกัน ทำให้จิตนิ่ง โอ้ นะก็ได้ยินเขาพูดอย่างนั้น <laughs> ใจคือนามธรรม รู้เยอะ จิตมันก็รับเยอะ ถ้าอยากจะได้พลังจิตก็ต้องทำให้จิตนะ จะต้องถ้าอยากจะทำให้จิตนิ่ง นะก็จะต้องมีคำ บริกรรมเพราะฉะนั้นคำบริกรรมคืออะไร เนี่ยยังมีบอกพุทโธอีกนะ มีอารมณ์หนึ่งอารมณ์เดียว การที่มีอารมณ์บริกรรมเนี่ยเราทำยังไงนะ เราทำยังไงบริกรรม เรานึกคำไหน เรานึกพุทโธนึกคำอื่นได้ไหม ได้เหมือนกันนะ เช่นคำว่าอะไร พุทหนอพองหนอ อะไรนะ มีคำอื่นไหม มี นะเอาอย่างหลวงพ่อเลยก็แล้วกันหลวงพ่อได้สมาธิเพราะคำนี้ นะ เลียนแบบท่านไปเลยก็แล้วกัน แต่ท่านก็ได้บอกไว้ในหนังสืออย่างชัดเจนว่าการบริกรรมคือนึกอะไรนะ คือการนึกพุทโธพุทโธอย่างเงี้ย นึกว่าพุทโธ เนี่ย ทีนี้การบริกรรมของเราเนี่ย ถ้าถามว่าทำยังไง ก็คือ พอเวลานั่งสมาธิปั๊บมีสองพยางค์คือคำว่าพุทโธ คือการนึก พุทโธกี่คำ คำเดียวอยู่ในอะไร อยู่ในอะไรนะ โอ้วันนี้รวนไปหมดเลยเนี่ยสมองก็ <laughs> โยมตั้งใจมากใจ อยู่ในใจใจคืออะไร โยมก็งงเหมือนกัน แกล้งถามให้อาจารย์งงเล่นให้คณาจารย์ให้นักศึกษางงเล่น เราก็อยากจะให้หลายอารมณ์นั้นมาเป็น อารมณ์เดียว นะ โยมฝั่งนั้นตอบไม่เคยถูกเลย <laughs> นะ อยากจะให้มีอารมณ์เดียวเมื่ออยากจะให้มีอารมณ์เดียวเนี่ย ก็ต้องจำเป็นที่จะต้อง นึกคำ